สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูทริมเมอร์นะครับ ยี่ห้อเดลตัน ขนาด แปดร้อยยี่สิบ วัตต์นะฮะ ห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ขนาดกระทัดรัดนะฮะ ตัวนี้ก็จะมี กระบอกไกด์นะครับ ตัวกระบอก มอเตอร์ ทำด้วยอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้เป็นตัว ไกด์สำหรับเลื่อนนะฮะ เป็นพลาสติก น็อตยึดนะครับ ลักษณะค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ตัวนี้ แปดร้อยยี่สิบ วัตต์ ห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ใส่ดอกขนาด สองหุ่นนะครับ หกมิล ประมาณ หกมิลนะฮะ ตัวนี้มีสายไฟสวิตช์อยู่ด้านบนนะครับ ตัวมอเตอร์ทำด้วย ตัวมอเตอร์ ทำด้วยอลูมิเนียมนะครับ กลึงมากลมเลย นะครับ มาดูข้างในกล่องครับมีอะไรบ้าง ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ คู่มือ ตัวนี้มีไกด์มาให้นะครับ มีประแจ ไกด์นะครับ ตัวยึดไกด์ และน็อตนะครับ และมีดอกทริมเมอร์แถมมาให้ด้วยนะครับ เรามาดูทริมเมอร์ ทริมเมอร์นะฮะ นี่ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ ห้าดอก หกดอก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ และมีกล่องใส่มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถเลื่อนได้นะครับขึ้นบน เลื่อนขึ้นลงนะฮะ เห็นไหม ลองใส่ดอกดูนะครับ วิธีการใส่ดอกนะฮะใส่ดอก จากนั้นก็ใช้ประแจจับ ประแจจะมีสองเบอร์นะฮะเบอร์เบอร์เล็ก จับด้านใน เบอร์ใหญ่จับด้านนอกนะครับครับ นี่นะ จากนั้นตัวใส่ support นะครับตัวตัว support ตัวนี้คอยเลื่อนนะครับ เลื่อน ว่าเราจะ ทริมเมอร์ เข้าไปลึกแค่ไหนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสเกลบอก นะฮะสเกลบอกชัดเจน ตัวนี้เสมอนะครับ สเกลอยู่ตรงนี้เราเลื่อนขึ้นไป ที่ล็อกนะฮะ ตัวนี้เป็นไกด์นะครับ ใส่ไกด์นะครับไม่รู้ใส่อย่างนี้หรือเปล่าไกด์ เดี๋ยวเรามาลองดูนะฮะ เปิดสวิตช์ เสียงค่อนข้างจะนิ่มนะลองดูนะฮะ อ่า ก็ถือว่าเล็กพริกขี้หนูเลยนะครับ นี่นะครับ ทริมเมอร์ ขนาด แปดร้อยยี่สิบ วัตต์ ห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ก็จะมีไกด์นำ ไกด์ค่อนข้างจะอ่อนนะครับ อ่อนสักหน่อยนึง ถือว่าใช้ได้นะครับ เล็กพริกขี้หนู นะครับ ตัวกระบอกมอเตอร์ เทมเบอร์สแตนเลสนะฮะ อย่างดีนะครับ ตัวนี้ ราคาหลักร้อยนะฮะ เจ็ดร้อยกว่าบาท เจ็ดร้อยยี่สิบบาท